สวัสดีงามๆครับ FC ปี้น้อยครับ นี่ปี้น้อยเตรียมก๊ก ไก่ไว้นี่นะครับเนาะวันนี้ปี้น้อยใจไก่ตอนนะครับไก่ตอนนี่ตัวมันจะใหญ่นะครับเนาะตัว4 โล 5 โลพุ่นครับ จีนมันใกล้เคียงกับไก่เมืองที่สุดนะครับเนาะ นะครับ น้อยเอามาต้มสักขานะครับเนาะต้มใส่ส้มปล่อยครับต้มใส่ส้มปล่อยไปปลามาเก็บมาตะกี้นะครับเนาะ ขอเครื่องมันครับต้มไก่บ้านเฮาผมมีหยังครับ ง่ายๆนะครับเนาะ ทุบจะไข่ใส่ครับ ทุบหอมแดงทุบพริกขี้หนูนะครับเนาะทุบขมิ้นใส่หน่อยใส่ข่าหน่อยครับ ทุบข่าไปเครื่องต้องห่วงครับ ไปห่วงเครื่องนะครับเด้อเนี่ยกับข้าวจะได้ลำนะครับเนาะ มะเขือส้มมีก็ใส่มีก็ไม่ต้องใส่ครับสุดแท้แต่ใส่เอาเทไปอันนะ มันก็กลมๆดีครับ มาเนี่ยมาทำกันเลยครับ น้ำเดือดแล้วก็เครื่องที่เขาเตรียมไว้ก็ใส่เลยครับ ใส่ไปเลย เนี่ยเราต้องการความส้มมันนะครับเนาะ ต้มไก่ใส่ส้มปล่อยนี่ถึงสุดยอดอยู่แล้วครับต้มไก่ต้มหมู ต้มส้มหมูต้มส้มขาหมูนี่ใส่ส้มปล่อยครับจะล้ำนะครับเนาะ น้ำเดือดไก่ใส่ลงไปเลยครับตับไตเครื่องใน ใส่เข้าไป ตรงนี้เสียงไม่ค่อยดีนะครับเด้อวันเสาร์อาทิตย์ หยุดเราออกพรรษากับลูกค้าครับ FC ครับ ก็เลยบ่ค่อยสบาย <laughs> หนักไปหน่อย ต้มไก่อารมณ์ดีวันนี้ขาดไปได้ครับนี่ ใส่เข้าไป ไข่หัวได้วันคำครับ <laughs> นี่ครับ มันเปิงกันครับเนี่ยครับมันเปิงกันไปเปิงกันบอด ใส่ไปเลยมันต้องไปลีลามัน นะปล่อยมันสุกมันเปื่อยเดี๋ยวมาปรุงรสกำเดียวนะครับเนาะ ลาไปนี้ครับ ช่วงตีล็อกไก่เปื่อยกับเอาพริกหนุ่มมาจีครับอันนี้เป็นพริกแห้งคั่วนะครับเนาะ มือนี่เริ่มสั่น <laughs> เสียงครับหายเสียบมัดครับ ร้องเพลงกันนักแก่ <laughs> ม่วนครับมาลั่นไปหน่อยเลย พริกหนุ่มครับ อันนี้กับพริกจินดาครับ เอามาหิงพริกแห้งมาหิงครับหิงหอมๆ เวลาใส่ต้มใส่อย่างมันจะล้ำนะครับเนาะความหอมอยู่ได้ออกมาครับ ต้มส้มไก่ไปลืมใส่กะปิไปตัวเหี่ยน้อยนะครับเด้อ นะครับ มันล้ำกับฮือมันโหไข่หัววันค่ำแน่นอน <laughs> ต้มไก่อารมณ์ดีไปหน่อยครับ ปรุงรสไปตัวครับ ชูรสไปเหี่ยน้อยใส่ผงปรุงรสไปตัวเหี่ยน้อย นะครับ แล้วแต่มักแต่ชอบ ไผ่บะหมี่ ส้มปอยก็ใส่บะคงบะขามได้ครับไปได้ใส่บะขามไปเห็นน้อยรสชาติมันจะกลมจะกลมนะครับเนาะ ต้มส้มเขาต้องการความส้มมันครับมันต้องส้มน้ำหน้านะครับเนาะอันเปิดกับบะห้องต้มส้มนะครับ น้ำปูน้ำปลามจืดจางเติมไปปรุงไปกำน้อยกำน้อยเอามันจนล้ำครับ ได้ใส่อันนี้กันน้ำหวานจอกนะครับเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นพริกนมครับพริกนมเตียวไปจี ใส่ไปด้วยครับ เปิ่นมักเผ็ดเปิ่นกันอันนี้คนเดียวเปิ่นเนาะครับเนาะ ไม่ได้ใส่เอาเทนะครับ ไอ้มักเผ็ดกับ กินเอาอันนี้มันหอมนี่ใส่ครับ นี่ใส่ได้ เอาแต่หน้ารับรองลำหน้า โอ้หอมมาละ มันไม่ได้เผ็ดแล้วนะครับเนาะพอเขาไม่ได้ตุบได้ตำ บางคนเป็นมักเผ็ดเป็นก็กล้ามหูดกล้ามหูดเอาคนเดียวครับลากออกลากออก บางคนเป็นมักเผ็ดก็กินได้นะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะถามให้มะ พี่คะทำไมไม่ใส่ใบมะกรูดกับผักชีไปเลยคะเอ็มะ ใส่ฮือพอเหี่ยน้อยนะครับเนาะจะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับ ถ้าเป็นต้มยำนี่ก็ใส่เนาะครับเนาะจะต้มส้มแล้วแต่ไผ่จะมักจะชอบใส่ได้หมดนะครับบ่มีไผ่พิษไผ่ถูกนะครับเนาะ เปื่อยแล้วครับ จิ้มพอแล้วลำไปลำพอด ปิดท้ายครับผักป้อมใบหอม ใส่หลายๆนี่ครับ เหมาะพี่น้อง ปิดแก๊สไปเลย ต้มส้มอารมณ์ดี ต้มไก่อารมณ์ดีพี่น้อยนะครับเนาะ สุดยอดแล้วครับ ปุกขี้หยอกนี่ตึ้งมือไผ่ นั่นเรียบร้อยแล้วครับต้มส้มไก่ปี้หน้อยครับ ต้มส้มไก่อารมณ์ดี ดอกเอาเป็นปุ๊กเป็นปุ๊กครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับแล้วปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ